ติมานะคะม่วงไหนจ๊ะพี่ม่วงไหนคะ
อ่ะทีละตัวสิเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สาม
อ่าม่วงหนึ่งนะคะพี่จ๋าม่วงที่หนึ่ง นะคะ อ่าเราเหลืออีกม่วงเนาะเรามาเลือกม่วงกันก่อนนะคะที่รอบอก
หกสิบนิ้ว
หกสิบนิ้วนะคะม่วงที่หนึ่งนะคะม่วงที่หนึ่งนะขอบคุณมากค่ะพี่ณณพัชดานะคะ
พนัชดาพนัชดา
ขอบคุณมากค่ะอ่ะม่วงหนึ่งนะคะพี่จ๋าม่วงไหนนะม่วงหนึ่งต่อไป อ่ะเอาม่วงเข้มอ่ะม่วงสอง ม่วงสองนะคะม่วงสอง ม่วงสองนะคะม่วงสอง หรือว่า ม่วงสาม ม่วงสาม นะคะม่วงกุหลาบค่ะพี่อันนี้ม่วงสาม ม่วงสาม
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเน็ตพี่เขาค่อยๆนี่เดี๋ยวเราค่อยมาเพราะมันมีอยู่แค่สามม่วงเอง
อ่าม่วงสาม มีสามม่วงนะคะมีสามม่วง
อ่ะตอนนี้ขอให้พี่ยายน้อยก่อนแดงเลือดนก
อ่ะพี่ยายน้อย
เดี๋ยวจะได้ไปแบบดูอ่ะ
อ่ะ
แดงเลือดนก
พี่ยายน้อยคอกลมนะคะคอกลม
สิบหน้าอ๋อม่วงสามม่วงสามคือม่วงกุหลาบนะครับ
คอกลมซิปหน้า นะคะคอกลมซิปหน้าหกสิบนิ้วออกเฉดเลือดนกนะคะออกแดงเลือดนกนะจ๊ะออกแดงเลือดนกนะจ๊ะ
มีแค่สามชุดฮะเดี๋ยวพี่ค่อยๆดูนะฮะ
นะคะพี่ยายน้อยค่อยๆเลือกดูนะค่อยๆเลือกดูนะคะตอนนี้อ้อไล่สีให้พี่ยายน้อยนะคะคอกลมซิปหน้าออกเฉดสีเลือดนกสีแดงเลือดนกนะคะสีที่หนึ่งนะคะสีที่หนึ่งนะ สีที่หนึ่ง นะคะสีที่หนึ่งออกแบบแดงเลือดนกมีชมพูชมพูสไลด์เขียวสไลด์เหลืองเข้าไปด้วยนะคะแบบนี้นะคะแดงเลือดนกที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็สวยค่ะ คอกลมซิปหน้ารอบอกหกสิบนะคะ แดงเลือดนกที่สองนะคะ
ตัวนี้สวยฮะยอมรับฮะ
ตัวนี้สวยนะคะพี่ยายน้อยจ๋าตัวนี้สวยนะ ขอบอกว่าตัวนี้สวยนะคะตัวนี้สวยนะ นะคะดูสะโพกเลยนะคะ ดูสะโพกเลยนะคะใส่สบายค่ะมีกระเป๋า
ใส่ได้อยู่แล้ว
มีกระเป๋าปะด้านหน้าสองข้างนะคะมีกระเป๋าปะด้านหน้าสองข้างนะแดงที่สองนะจ๊ะแดงที่สองนะ ต่อไป มันก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าซอฟลงมาอีกนิดหนึ่งเบาๆลงมาอีกนิดหนึ่งนะคะเป็นแดงที่สามนะคะสีแดงเมื่อกี้มันจะออกหนักๆนิดหนึ่งแต่ทำให้ลายขึ้นลายเด่นแต่ตัวเนี้ยพื้นของมันเป็นแดงเลือดหมูก็จะจะจางจะจะจะ
อ่า แดงเลือดนก
soft จะ soft ลงมานิดหนึ่งนะคะ soft soft ลงมานิดหนึ่งนะ อันนี้คือแดงที่สาม แดงที่สาม
อ๋อสีแดงเลือดนกโอเค
อ๋อ
มีพี่เขาเอฟแล้วนะครับ <laughs> พี่พนัชดา
พี่ยายน้อยจ๋าอย่างที่อ้อแจ้งให้ไปอะค่ะว่าทุกสีทุกลายนะคะมีเป็นเอกลักษณ์ก็คือร้อยตัวร้อยลายอย่างที่อ้อใส่อยู่เนี่ยรอบอกห้าสิบก็จะจะมีเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวไซส์อื่นแบบอื่นก็จะไม่มีแบบนี้นะคะพี่ถึงมีนะคะสีเฉดเดียวกันแต่ว่าลายก็ไม่เหมือนกันนะคะอย่างที่อ้อแจ้งให้ทราบนะคะ นะคะอ้อใส่รอบอกตัวนี้รอบอกห้าสิบนิ้วนะคะตัวนี้รอบอกห้าสิบนิ้วนะ พี่ยายน้อยพี่ยายน้อยค่อยๆดูนะคะค่อยๆดูนะ
สีนี้ได้ไหม
อ่ะ อ๋อแล้วก็มีสีนี้ค่ะ สีนี้อีกนะคะแอดมินไปหาในสต็อกมาอ่ะ แดงนี่ก็สวยนะคะแต่นี่เป็นคอกลมรอบอกหกสิบถึงหกสิบสองนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ พี่ยายน้อยใจเย็นๆค่ะ <laughs> ใจเย็นๆค่อยๆดูนะคะค่อยๆดูนะอย่างที่อ้อแจ้งให้ทราบนะลายนี้นะจ๊ะลายนี้จะมีเฉพาะไซส์นี้ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเราจะไม่มีลายนี้สีนี้แล้วก็มีไซส์อื่นไม่มีนะคะออกเฉด
ลองเฉดแดงดู มีแค่นี้แล้วครับ
นะคะ อ่ะอันนี้แดงเพิ่มอีกแดงนะคะแดงแดงเพิ่มอีกแดงหนึ่งนะจ๊ะ
ยัง อาจจะไม่ใช่เลื่อนนกมาก
แดงหนึ่งนะคะแดงหนึ่งอีกเฉดหนึ่งนะคะพี่จ๋าแดงหนึ่งอีกเฉดหนึ่งพี่เขาขอดูกระดุมชมพูกระดุมหน้าอีกนะคะ
อ๋อครับ
พี่พี่
พี่พนัชดาปะ
ใช่ใช่พี่ พัชติมานะคะ
อ๋อปัชุติมาอ๋อโอเค
นะคะสีนี้ก็ได้ค่ะอ่าสีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
ทีละคนก่อนเดี๋ยวงงครับ
แอด แอดมินไม่ไม่แอดมินเอาสีนี้มาให้ดูอีกพี่ยายน้อยใจเย็นๆพี่ยายพี่ยายน้อยจ๋า ชอบไหมแดงแบบนี้ชอบไหมมันแดงออกเหลืองๆนะคะ
คือพื้นพื้นแดง
กับ พื้นแดงแต่มันมีแบบมันมีบาติกอันนี้เข้ามา
แต่ละ
เอาเอาเอาหนึ่งหรือเอาสองดีคะพี่ยายน้อย แต่อ้อว่าสีนี้ดีกว่าพี่
อืมจะออกแดงเลือดนกหน่อย
ที่แม่ค้าถือโอเคค่ะเนาะอ้อว่าตัวนี้สวยออกแดงเลือดนกสมใจที่พี่ยายน้อยต้องการนะคะตัวนี้นะคะ
สอง